ขนมเผือกสูตรนี้อร่อยมากๆ หวานมันกำลังดีค่ะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี แล้วก็ทำง่ายด้วย ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ทำไม่ยาก แป้งข้าวเหนียว แปด ช้อนโต๊ะ แป้งมัน สี่ ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ห้า ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อย กะทิ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเนื้อเดียวกันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่เผือกนึ่งสุกลงไป สี่ร้อย กรัม บดให้ละเอียดพอประมาณค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เข้ากันแล้วใส่ข้าวโพดต้มหนึ่งฝัก แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ไปเตรียมตั้งเตาได้เลย วันนี้ใช้เป็นกระทะสี่หลุมใบเดิมใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ กระทะเริ่มร้อนแล้วใส่เนื้อขนมลงไปได้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจกระทะสี่หลุมกดเข้าไปดูได้เลยที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok เบล แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ได้เลยค่ะ เช็คว่าขนมของเรากลับด้านได้หรือยังนะคะ ให้เปิดดูแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าด้านล่างขึ้นเป็นสีเหลืองทองแล้วให้พลิกกลับด้านได้เลยนะคะ แล้วก็พลิกกลับไปกลับมาสักสามรอบค่ะ จีให้กรอบให้เกรียมจะอร่อยมากๆเลยนะคะ จีขนมเสร็จแล้วให้นำขนมร้อนๆค่ะ ไปพักไว้บนตะแกรงให้เขาเย็นตัวก่อนนะคะ ก่อนนำไปจัดใส่จานหรือว่าจัดใส่กล่องนะ เพื่อนๆคนไหนฟังสูตรไม่ทันกดเข้าไปดูสูตรขนมได้ในคอมเมนต์ มีคำถามคอมเมนต์ไว้นะคะ